ต้องเก็บเป็นสีมงคลเลยนะครับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสีนมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท่านด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับ Big a d อ นำความเป็นสีโมงคลโชคดีร่ลำรวยเฮงเคงสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้นำเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็นในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสม บูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แค้วคาาปลอดภัยมหานิยมมามากมายอาธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศมีเคล็ดลับในการอาธิษฐานให้ตั้งนโมสามจบ และอธิษฐานลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณปสังคุณคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับพระเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับตัองอกว่าศักดิ์สิทธิ์เกินคำบรรยาย ศักดิ์สิทธิ์มากๆผมเองก็ได้ฟังมาบ่อยๆนะครับฟังมาบ่อยๆครับว่ารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆต้องเก็บเป็นสีมงคลเลยนะครับรายการทูตไทยไปกับ Big กแอนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็น ทูทไทไปกับบิ๊กแอดนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมงคนกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟัง ได้เป็นสิโมคลต่อไปนะครับก็ขอบารมีเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีแค้วคาดปลอดภัยให้สมมุ่งมาปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับและมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆพิกอดก็จะมา นำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ